สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Giant Leap สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่จะทำลายความมั่งคั่งของคุณ ความมั่งคั่งหมายถึงทรัพย์สินที่คุณเก็บในรูปแบบต่างๆ เช่นเงินสด หุ้น ตราสารหนี้ อสังหา หรือโลหะที่มีค่าที่สามารถรักษามูลค่าของตัวมันเองได้อย่างทองคำ ซึ่งปัจจัยต่อไปนี้คือสิ่งที่จะทำลายความมั่งคั่งของคุณอย่างเงียบๆโดยไม่รู้ตัว มันจะกัดกินเงินออมหรือเงินที่คุณหามาได้อย่างยากลำบาก เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง การมีหนี้ที่เกินตัว โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงหรือหนี้ที่ไม่เกิดประโยชน์ หนี้นั้นมีหลายประเภท ซึ่งมีทั้งหนี้ที่ดีและสิ่งจำเป็น เช่นหนี้บ้าน เป็นสิ่งที่พอยอมรับได้ เพราะถ้าเรากำลังสร้างตัวคงไม่สามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดได้ หนี้การศึกษาที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้งานที่ดีขึ้น หรือว่าหนี้ที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจ ที่จะทำให้คุณขยายกิจการได้เร็วมากขึ้น แต่เมื่อคุณใช้ leverage ในการก่อหนี้ระยะยาวแล้ว คุณควรคิดถึงความสำคัญของหนี้นั้นว่าจำเป็นหรือไม่ เพราะคุณกำลังเสียโอกาสในเงินก้อนนั้นอยู่ แทนที่จะนำเงินก้อนนั้นไปออมหรือลงทุน คุณต้องนำเงินก้อนนั้นมาใช้หนี้แทน และยิ่งถ้าเป็นหนี้และผิดนัดชำระทำให้มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หากไม่สามารถหาเงินมาชำระได้ จะทำให้คุณเข้าสู่ภาวะวงจรอุบาท และล้มละลายในที่สุด ยิ่งทำให้คุณเก็บความมั่งคั่งได้ยากขึ้นไปอีก ข้อสังเกตคือถ้าคุณใช้บัตรเครดิตแล้วมียอดที่ต้องค้างชำระที่มากอยู่ตลอดเวลา บัตรเครดิตอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับคุณแล้ว เพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่ผิดนัดชำระสูงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งผลตอบแทนขนาดนี้มากกว่าการลงทุนในหุ้นซะอีก การมีหนี้ที่มากยิ่งทำให้ความคล่องตัวในการใช้จ่ายและมีข้อจำกัดมากขึ้น อีกทั้งบั่นทอนจิตใจในการทำงานทำให้หมดไฟจนไม่กล้าเปลี่ยนไปทำงานที่ดีกว่า สิ่งสำคัญในข้อนี้คือ เรามีหนี้ได้ถ้ามีเหตุผลที่ดีและคุณยังสามารถชำระมันได้อยู่ โดยปริมาณหนี้ทั้งหมดควรไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับหนี้มากนัก ถ้ามากเกินก็ค่อยๆปรับและควบคุมมันลงมาซะจะดีกว่า การมีหนี้ที่เกินตัวและเจอจังหวะวิกฤตจนคุณต้องขายสินทรัพย์เพื่อนำมาโปะหนี้ ก็ทำให้เสียโอกาสในการเติบโตของความมั่งคั่งของคุณในอนาคต ข้อที่สอง Lifestyle Inflation ภาวะที่เรามีค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามรายได้ที่หามาได้มาก ซึ่งอาจจะเป็นการให้รางวัลตัวเอง การเปลี่ยนรถยนต์ที่แพงขึ้นโดยไม่จำเป็น หรือการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม ทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการใช้จ่ายที่มากขึ้นเป็นความพอใจส่วนบุคคล แต่ว่ามันจะทำลายเงินเก็บของคุณเอง เพราะเงินที่หามาได้มากขึ้น แทนที่จะนำไปเก็บออมหรือลงทุน เรากลับใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการ เราสามารถจัดการ Lifestyle Inflation ได้โดยระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย หรือแบ่งรายได้ที่ได้มาออกเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ เช่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายจ่ายที่จำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินออมเงินลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายจ่ายเพื่อซื้อความสุข และ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสำรองฉุกเฉิน โดยการที่เราแบ่งเงินออกมาก่อนเพื่อออม และนำส่วนที่เหลือไปใช้จ่ายต่อไป ข้อที่สาม การซื้อรถยนต์ การซื้อรถยนต์เป็นสิ่งที่จะทำลายเงินเก็บของคุณ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว เพราะการซื้อรถยนต์มีทั้งค่าผ่อนรถ เมื่อซื้อมามูลค่าของรถที่จะขายต่อ ราคาก็จะลดลงแล้ว อีกทั้งมีค่าเสื่อมรถเมื่อรถอายุมากขึ้น ค่าประกันที่ใช้ก็จะสูงขึ้นตาม แต่ว่าหากคุณสามารถหารายได้มากขึ้น หรือมีความจำเป็นต้องใช้รถยนต์ สิ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของตัวคุณเองมากที่สุด แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่ซื้อรถยนต์เมื่อยังไม่พร้อม หรือซื้อรถที่แพงเกินความจำเป็น เพราะคิดว่าเป็นสิ่งปกติที่คนอื่นซื้อกัน การซื้อรถยนต์มูลค่าของมันก็จะลดลงไปตามกาลเวลาและสภาพของรถที่ใช้งาน โดยเหตุผลเหล่านี้ก็เป็นเหตุผลหลักที่คุณไม่ควรซื้อรถยนต์ถ้าคุณไม่ได้มีเหตุจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ เพราะเมื่อคุณซื้อรถยนต์เงินของคุณก็จะมีมูลค่าลดลงแล้ว ข้อที่สี่ การที่ไม่ลงทุนอะไรเลย สิ่งที่จะยกตัวอย่างต่อไปนี้คือการลงทุนในตลาดหุ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับหุ้น ขอแค่เพียงคุณต้องมองหาการลงทุนรูปแบบอื่นที่เหมาะกับเรามากที่สุด การที่คุณเฝ้ามองการลงทุนในตลาดหุ้นโดยที่ไม่ลงทุน และคิดว่ารอไปก่อนเพราะว่าตลาดใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว หรือรอราคาให้ตกลงมาก่อนค่อยซื้อ สุดท้ายคุณก็จะไม่ได้ลงทุนสักที หรืออีกกรณีหนึ่งที่ตลาดเป็นขาลงมากๆ แล้วคุณออกจากตลาดในช่วงนั้นไป การที่คุณกลับเข้ามาใหม่อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการลงทุนแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ลงทุนเลยทำให้คุณพลาดโอกาสครั้งใหญ่ในการใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น และการเจริญเติบโตของธุรกิจ การจะลงทุนได้ดีคุณต้องอาศัยการศึกษากับบริษัทที่น่าลงทุนในระยะยาว มากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้นๆ โดยที่ไม่มีความรู้เลย ดังนั้นการที่ลงทุนอยู่ตลอดเวลาและไม่พยายามคาดเดาตลาดจากการขึ้นลงของราคา และลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพและให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว เมื่อเราซูมภาพออกมาใน time frame ที่ระดับ สิบ ปีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องรีบกระโจนเข้ามาในตลาด เพราะคุณเข้ามาช้า ก็ยังมีโอกาสที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตอยู่ดี แต่ถ้าคุณเริ่มต้นลงทุนได้เร็ว ย่อมได้เปรียบเรื่องระยะเวลาของดอกเบี้ยทบต้นมากกว่านั่นเอง การที่พยายามเก็บเงินสดไว้อย่างเดียว เพราะกลัวที่จะสูญเสียเงินไปก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ แต่คอนเซปต์ของเรื่องนี้คือ ถ้าเก็บเป็นเงินสดทั้งหมด ก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกินไป ทำให้เงินที่มีอยู่มีความสามารถในการซื้อของได้น้อยลง แล้วก็ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาเลย ก็เป็นสิ่งที่จะเสียโอกาสไปอย่างมาก อย่างน้อยการเก็บเงินในพันธบัตรรัฐบาลหรือผลตอบแทนที่ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝาก ก็ยังดีกว่าการเก็บเงินไว้อยู่เฉยๆ ข้อที่ห้า ไม่เข้าใจเรื่องเงินเฟ้ออย่างดีพอ เงินเฟ้อทำให้ราคาข้าวของเครื่องใช้เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ทำให้เงินที่เรามีใช้จ่ายได้น้อยลง ตัวอย่างเช่น เงินเฟ้อค่อยๆเพิ่มมากับค่าอาหาร อาหารตามสั่งหนึ่งจานเมื่อก่อนที่จานละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท แต่ปัจจุบันก็ราคาไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทแล้ว ซึ่งอัตราเงินเฟ้อที่เราเห็นอาจจะเห็นใน รายงานจากธนาคาร มันคำนวณมาจากหลายอย่างที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าอาหารเครื่องดื่ม ค่าพลังงาน ค่าที่อยู่อาศัย ค่าเดินทาง การคำนวณบางอย่างมันไม่สะท้อนค่าใช้จ่ายที่กระทบกับค่าใช้จ่ายพื้นฐานของเราจริงๆ ซึ่งการคำนวณก็มาจากนักวิชาการที่พยายามจะนำตัวเลขมาอธิบายภาพรวมและชี้วัดเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่กระทบกับเราจริงๆ มันต่างออกไปตามรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคน และสิ่งที่น่าเศร้าก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมามันไม่มีวันจะลงอีกแล้ว และกระทบไปถึงราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นจนคนธรรมดาไม่สามารถซื้อได้ในทำเลที่ดี ถ้าคุณทำงานและหาเงินได้แล้ว ไม่พยายามที่จะปรับตัวไปกับเงินเฟ้อ การไม่วางแผนที่จะปรับค่าใช้จ่ายตาม เงินที่คุณมีอยู่ มันก็จะค่อยๆมีอำนาจในการซื้อที่น้อยลง และค่อยๆถูกกัดกินไปกับเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้น และปัญหานี้ก็จะค่อยๆทบไปเรื่อยๆตามเวลาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย หากเราไม่ให้ความสำคัญ สุดท้ายนี้ การที่เรารู้จักสิ่งที่จะทำลายความมั่งคั่งของเรา ไม่ใช่การที่เราห้ามไปมีความสุขกับเงินที่เราหามาได้ แต่เป็นการวางแผนสร้างชีวิตที่เราอยากเป็น โดยการตั้งเป้าหมายรู้จักเก็บออมและจัดการเงินอย่างฉลาด และมีแผนการเงินที่มั่นคง ทำให้ทรัพย์สินของเราเติบโตขึ้นนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังครับ